โอ้ โอ้ โบกูล่ะ โวกูอยู่ไหน เอาทำเหี้ยวนะ คุณผู้ชมครับ ผม มีอะไรจะบอกว่า โบที่เล่นสไบโบ มัน หาย ไปครับ ซึ่ง ผมไม่ได้ลบ นะ แล้วมันก็หายไปเลย ซึ่งว่าผม ยังไม่ได้ทำอะไร เออซึ่งว่าผมจะมาสไบโบมาใช่ไหม ผมตั้งคลิปนี้เป็น คลิปสามแล้วกันอ่า ขอโทษด้วยกันด้วยนะครับอ่าว่าที่ผมมา ไม่ กูจะพูดที่อะไร อ่ะกูจะพูดตลกตลกนะเพราะกูอยากใส่เอฟเฟกต์ไปทำไม แล้วทำไม ก็ต้องทำเสียงหล่อนี่ มา ดินสอ ผมว่าผมยาอ่อนนะครับ ว้าตายแล้วผู้ชายกูไม่ได้เป็นตุ๊ดนะครับ เชี่ยอะไรกูใส่หูฟังแล้วไงกูเปิดเสียงเบาจะตาย พอโหย แหม กูนี่รอดจริงๆ อ่ามีโต๊ะแปดร้อยสิบวิไหม อืม เดี๋ยวตบให้หมดเลย ตัวมือก็แรง ทำไมจะวิ่งช้าเหมือนตูดล่ะคะ ฮะเป็นเชี่ยกูเนี่ย What the heck โอ้โหแกะแกะแกะ เดี๋ยวกระโดดสามร้อยหกสิบองศา ขวานกูใช้ปะเนี่ยขวานน่าจะใช้มา น่าจะใช้ ไม่ไม่ใช้ดีกว่าเอากูใช้ ข้ามาก็ข้ามา มาแกะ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 ฆ่าแกะก่อนเข้าไปหาหินเจอหินพอดี มาครับมาพร้อมกันเลย มันวิ่งไปอ๋อปรับอะไรวะ F O L ปะวะสูงสุดอะก็เลยแบบนี้แบบฉบับโปรเลยครับ โปรเลยครับผม เดี๋ยวทำไมทำไมกูไม่ได้เนื้อ อ๋อ อ๋ออลูมินาติ What เฮ้ย มันมีจริง กูยังงงเลย คลิปนี้อาจจะ ไม่รู้สิ เอาเอาเอา เอาเอาเอาโอ้โหความโง่ก็ยังไม่เหมือนเดิมหมดเลยมึง อ่ะ อีกแล้ว มือลั่นนะมือลั่นมือลั่นโทษ เสียงเสียงไหนอยู่ใกล้ๆจริงว่า part สามเพื่อนบอกให้ผมลงเพื่อนผมบอกให้ลงถ้ำครับไอ้นิวลงถ้ำดินิวลงถ้ำเออลงถ้ำอะไรวะ ผมบอกว่าเอาลงถ้ำทำฟาร์มฟาร์มของอะไรเว้ย part สามบอกลงถ้ำดีกว่าก็บอก part สี่ทำฟาร์ม part ห้าที่อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วบอกว่า แล้วลืมบอกว่ากูเผลอลบบเอ้ย อะไรวะกูเผลอกูเผลอเปลี่ยนเวอร์ชัน แล้วก็จะมาเล่นใหม่ เศร้าเลย ธรณีกันแสงมาสิมาสัก ห้าวิ โอเคจบ มาต่อเถอะ มาเข้าเลยกันต่อเถอะค่ะอืม อย่าชี้ใจว่าผมมีปัญญาผมว่าผมปัญญาอ่อนนะ มันเป็นเรื่องจริงเลยแหละ ไอคิวกูสามร้อยหกสิบองศาทุก มีดมีดมีดไขควง ไขควง มีด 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 วิเชียบานทำว่ะอุ้ยทำเจอถ้ำพอดีเลยจะลงถ้ำไง โอ้ยโชคดีจังเลยเจอถ้ำทันดีเลยเจอถ้ำพอดีเลยอิจฉาคนมีน้องไหมครับถึงว่าอยากจะมีน้องมากเลยเพราะกูจะไม่อยากทำคลิปแกล้งน้องมากเลยมีแต่พี่เนี่ยทำคลิปแกล้งพี่ไม่ได้ด้วยกูจะโดนแกล้งเนี่ยครับ ไม่ชมไหมครับ มันมีพี่โดนแต่สั่งโดนแต่ทุบหัวโดนเหี้ยสารพัดเลย ซึ่งกูเป็นหนึ่งในนั้น ชีวิตมันช่างโหดร้ายนะครับซึ่งคนเป็นพี่เนี่ย ซึ่งไม่มีน้องด้วยกูไม่เคยมีน้องมาก่อนเลยมีแต่ที่โรงเรียนเนี่ยแล้วกูก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าห้องเดี๋ยวมันคือคือหัวขี้เหี้ยเนี่ย หัวหน้าห้องประถมไม่จัด กูเป็นรองหัวหน้าประถมกูอยู่ห้องสองไอ้เหี้ย ห้องกากแล้วกูยังมาเป็นหัวหน้าอีก ชีวิตคนเราอะเนาะอ่อนแอก็แพ้ไปนะ ใช่ไหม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 เออ พูดอะไรวะ มีดโอ้โห โอ้งั้นคงไม่ฉันก่อนสินะ โอ้ เออ จะเอาไปเตะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  เราเอาอันนี้มาทำอันนี้ได้ไม่ใช่เหรอ ฮะ เราทำฐานได้นี่ว่าลืมไปเลยครับผม เราทำฐานได้ครับอย่าลืมนะเราทำฐานได้นะครับ ผมบอกลืมบอกครับว่ามันทำฐานได้นะครับ ทำฐานโดยใช้ไม้นะครับ นะครับอ่า มันเปลี่ยนเป็นอ่านะครับเอาเป็นเที่ยวเนี่ย มุกแป๊กหมดเลยกู ไม่โดดขึ้นไปอ่ะกูปรับ auto jump นะ คุณผู้ชมนะครับผมผมเก็บเงินแทบตาย wallet ใช่ปะเมื่อเช้าเว้ยเอ้ยเมื่อวานอาทิตย์เว้ย กูเว้ยวิ่งไปซื้อบัตรโทรใช่ปะล่ะ พอกูมาได้ใช่ปะล่ะผมเติม Roblox ใช่ปะล่ะเออแล้วผมเว้ย กูลืมซื้อไอดีแท้ไหมครับเว้ยเงินกูเกือบหมดแล้ว Mastercard กูอะ หมดอายุ โซ่ไปผมว่าทอนนี้กันสายมาอีก ขอบคุณ มาขอบใจ ครับ กูไม่มีเอฟเฟกต์ เอ็ม จี วะ อ่ะ อ่ะตัดไม้ไก่ยาวเลยพี่ อ่อนแอก็แพ้ไปนะ เออแลกไม้สักประมาณห้าอันก็พอ อุ้ยลืมตัดต้นนั้นนะครับลืมเก็บไม้ด้วยนะครับ พูดหยาบทำไมพูดพอดีกว่า เอาสิกูพูดหยาบทำไมวะ นี่ครับผม วันนี้ผมจะมีผมจะมาบอกว่า เออนะครับอืมวันนี้ผมจะมาสร้างเตาเผานะครับมา มีดเดี๋ยวเราจะมา เราจะมา เราจะมาเอ้ยกูทำเฮ้ยเดี๋ยว วันนี้เราจะมานี่ครับนี่ครับที่ขาชาโคย โอ้โหสว่างเลยจ้า เดี๋ยวทำไมเราไม่ขบข้างในอ่ะ เออ เดี๋ยวเราเอาเอาไว้ข้างในเนี่ย ไว้ข้างในใช่ปะล่ะมันจะได้มีแสงสว่างนะครับ อืมแล้วกูจะพูดพอทำไมเนี่ย ซึ่งจูเป็นคนพูดหยาบอยู่แล้ว ทำไมเหรอ น่ากลัวเฮีย หืมใครอยากตบกูคอมเมนต์เลยครับ อืมเพราะว่าหน้ากูหมันไส้อุ้ย น้องเขียวอย่าเพิ่งมานะ นะ นะเสียวและเขียวมากครับ ไอตรงดินแดนแห่งนี้ เพราะว่าแม่งลงถ้ำโคตรง่ายแต่ขึ้นยาก หาถ้ำอย่างดีแต่หาทางออกไม่เจอว่าแต่เฮกมันคืออะไรครับ ไม่ไม่มีตาหลังไอสัตว์มองไม่เห็นข้างหลังเลย เสียวมาก ถามไปเนี่ย เอ้ยใช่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  อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ความโง่ทำอะไรพี่บอกได้ มีด มีด มีดมีดมีดเป็นเหี้ยวเนี่ย อู้เสร็จแล้ว อุ้ย อุ้ย มันคืออะไรอะ What ทอสสามเออใช่ผมไหมอ๋อ อาจารย์แลน อีกไหมอุ้ย โอ้นางคงไม่ฉันขอสินะ โอ้โหมองไม่เห็นฐานเลยไงโง่ ด่าตัวเองเพราะกูโง่อยู่แล้ว ถึงกูตั้งใจเรียนยังไงแม่งก็สอบได้เกือบที่โหลอ่ะ นี่คืออะไรวะห้องกูปีสามสี่ปีที่แล้วเว้ยผมสอบแล้วที่เกือบที่โหลเว้ยสามสาม ห้องกูมีสามสี่คน <laughs> ไงเด็กเกียร์น่ะติดเกมแบบนี้แหละ อย่าทำตามผมนะครับเพราะว่า เมื่อไหร่ก็จะเจอเหล็กนี่ part แรกนะเว้ย โอ้โหกูเข้าเกมถึงหนึ่งนาที ไอ้เยอะชี้แชะ เฮ้ย อุ้ยอ่ะอุ้ยอะจะปุย มีขุดไปขุดไปอ่อนแอก็แพ้ไปอ่อนแอก็แพ้ไปอ่อนแอก็แพ้ไป อืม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 จะเล่นติดติดใส่ว่าสิบอกเฮียเป็นเพลงแล้วมึง มีแต่พอขุดปุ๊บ silverfish ออกมาเลยเบอร์เบอร์เบอร์ อันนี้ไม่ใช่ ให้เราสร้างบ้านแบบเดินดีไหมดีไหมนะครับ คือว่า หันตันใช่ไหมครับ ใช่แล้ว ผมมันควรจะมีเหล็กให้ผมนะครับ อืม พูดเพราะทำเฮี้ยวะ พูดหยาบทำไมอ่ะ พูดพอดีกว่า ชิชิบหายแล้วชิบหายไปไปเลย อุ้ย โอ โอเค เราต้องรีบไปหาไก่แล้วคุณผู้ชมไปะ มืดวะ นี่ปรับยิบสับปรับจอแสงน้อยสุดแล้วเนี่ยเอ้ย เอ้ย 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 โอ้ยขุดในน้ำช้าจังวะ เอ้ย ไปเว้ย เจอแกะแล้วเฟ้ย เย็นรีบลุกแล้วน้ำเขียวจะมายังเนี่ย โอ้โห แกะหายแล้วกู ชิบหายแล้ว อุ้ย เฮ้ย โอ้หมูไอสัตว์เอ้ย แป๊บ ถ้าคลิปนี้กู เว้ย ควย ขวานปะล่ะ กูเพิ่งเล่น กูเพิ่งเล่น ไอสัตว์ พี วี พี กูบ้าไอ้เหี้ย ถึงกูจะไม่ใช่นัก พี วี พี ก็เถอะ ที่ลูกเอาทักษะมาจากคอมหมดเลย อืม ที่ไหนผมไม่เกมคือมันก็ขี่ กูไม่มีหาใหม่ครับ ใหม่ครับ ใหม่ครับ พูดเหี้ยนะไหม เมื่อไหร่ผมเจอแกะครับคุณผู้ชม ผมรอสิ่งนี้มานานมาก และแกะมันขนสีดำนะ ที่ว่ามันเดินไปไหนแล้วนะครับ ผมหามันไม่เจอเลย คุณผู้ชมช่วยหาและช่วยชี้ให้หน่อยนะครับ หืมนะครับ โอเคสำหรับที่นี้ใครชอบมันกดไลค์เลยแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับนี้สวัสดีครับ
Place down. Taking over, yeah, we're taking over the game.